เมื่อพูดถึงฮิญาบหลายคนเข้าใจว่าเป็นภาคลุมแบบไหนก็ได้เล็กบ้างบางบ้าง,างหรือคลุมแล้วยังมีผมโผล่มาด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้มีมุสลิมจํานวนมากที่คลุมฮิญาบหลากหลายรูปแบบทําให้การคลุมฮิญาบในปัจจุบันไม่ต่างอะไรกับแฟชั่นเสื้อผ้านอกจากนี้ยังเข้าใจผิดคิดว่าการคลุมฮิญาบคือการคลุมแค่ผมและบางคนก็ยังเปิดเผยต้นคอหรือแม้กระทั่งบริเวณหน้าอกโดยที่ไม่ดูว่าการคลุมฮิญาบที่ถูกต้องครอบคลุมถึงเรื่องใดบ้าง การคลุมฮีญยาบของสตรีมุสลิมนั้นไม่ใช่ประเพณีของอาหรับไม่ใช่ประเพณีที่สืบทอดกันมาหรือคลุมเพียงแค่ฝุ่นสำหรับสตรีในประเทศแถวทะเลทรายแต่เป็นบุตรบัญญัติของศาสนาซึ่งฮิญยาปแปลว่าปิดกั้นเพื่อปกป้องตัวเองจากฟิตณนะหรือความไม่ดีไม่งามทางสังคมเช่นป้องกันการถูกแซวหรือการหยอกล้อเชิงชู้สาวจากเพื่อนชาย เป็นต้นจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแก่บรรดามุมีนะให้พวกเธอลดสายตาของพวกเธอลงต่ำและให้เธอรักษาทาวารเธอและอย่าได้เปิดเผยเครื่องประดับของพวกเธอเว้นแต่สิ่งที่พึงเปิดเผยได้และให้เธอปิดผ้าค,คลุมศีรษะของพวกเธอมาถึงหน้าอกของพวกเธอคมพีอัลกุรอานองค์การที่24อายัท,ที่31การคลุมฮิญหยาบ ที่อิสลามมีบทบัญญัติใช้นั้นไม่ใช่คลุมแค่ผมผ้าที่ใช้คลุมต้องปกปิดไปจนถึงหน้าอกยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือและจะต้องปกปิดทุกอย่างที่ห้ามไม่ให้เปิดเผยไม่ว่าจะเป็นการเขียนคิ้วหรือใส่น้ำหอมออกจากบ้านทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ครวรกระทำเพราะจะทำให้การคลุมฮิญยาบของคุณไม่สมบูรณ์และไม่ถูกต้องซึ่งรายละเอียดการคลุมฮิญยาบที่ถูกต้องและสมบูรณ์มีดังนี้ 1. การคลุมฮิญยาบจะต้องปกปิดทุกส่วนของร่างกาย รวมไปถึงหน้าอกอัลลอฮฺสัมบานะอัลลาได้ตรัสไว้ว่าโอ้นบีเอย๋ยจงกล่าวแก่บรรดาภรรยาของเจ้าและบุตรสาวของเจ้าและบรรดาหญิงของบรรดาผู้ศรัทธาให้พวกนางดึงเสื้อคลุมของพวกนางลงมาปิดตัวของพวกนางนั่นเป็นการเหมาะสมกว่าที่นางจะเป็นที่รู้จักเพื่อที่นางไม่ถูกรบกวน และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ 2. เสื้อผ้าจะต้องไม่รัดรูปจนเห็นสุดทรงเพราะจุดประสงค์การใช้ให้กลุ่มฮิญาบเพื่อต้องการปกป้องผู้หญิงจากความไม่ดีงามจากการเปิดเผยเอัลลอฮ์การใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปถึงแม้จะปกปิดผิวหนังแล้วแต่ยังคงเปิดเผยรูปร่างสุดทรงซึ่งการเปิดเผยบางส่วนของรูปร่างนั้นก็ยังคงเป็นการเชิญชวนให้มองอยู่ 3. การคลุมหิญยาบต้องไม่มีการประดับประดาในตัวของมันอัลลอฮฺบนานอลาได้ตรัสไว้ว่าองค์การที่24อายะท,ที่3 1ความว่าพวกนางอย่าได้เปิดเผยเครื่องประดับของพวกนางสำหรับในส่วนนี้ควบคุมไปถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่และดึงดูดความสนใจซึ่งมีเครื่องประดับที่ทำให้บรรดาผู้คนเกิดความสนใจต้องชำเลืองตามองเสื้อผ้าของพวกนาง และหลักฐานที่มาเยือนในเรื่องดังกล่าวอยู่ในองค์การที่33อายะที่33ความว่าจงอยู่ในบ้านเรือนของพวกเธอและอย่าได้โอ้อวดความงามของพวกเธอเช่นการอวดความงามของสตรีแห่งสมัยงมงายในยุคก่อนสีฮิยาบต้องไม่สวมเหมือนโนดอูดรายงานจากท่านอบูไรร์ ท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลอลัฮุสัลมได้กล่าวว่าบุคคล2ประเภทที่อยู่ในไฟนรกซึ่งฉันไม่เคยเห็นทั้งสองมาก่อนเลยหนึ่งในนั้นคือสตรีที่กล้าวผมไว้ด้านหลังสูงเหมือนโหนดอูดซึ่งพวกนางเหล่านั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์พวกนางจะไม่พบแม้กระทั่งกลิ่นหอมของสวรรค์ 5. ต้องไม่ใส่เครื่องหอมน้ำหอมเพื่อออกจากบ้าน มีหะด,ดิษมากมายที่ห้ามผู้หญิงไม่ให้ใส่น้ำหอมเมื่อนางได้ออกจากบ้านซึ่งหนึ่งในนั้นคือรายงานจากท่านอบีมูซาอลัลอัชอารีว่าท่านรอซูนสุล่านอะเลวัลสลัมได้กล่าวว่าผู้หญิงคนใดก็ตามที่นางนั้นได้ใส่น้ำหอมและเดินผ่านไปยังผู้คนซึ่งหมายถึงผู้ชายเพื่อจะให้พวกเขาได้รับกลิ่นหอมที่มาจากตัวนางก็เท่ากับว่านางนั้นเป็นผู้ที่ทำผิดประเวณี สาเหตุที่ห้ามใส่น้ำหอมเนื่องจากการใส่น้ำหอมสำหรับผู้หญิงนั้นสามารถกระตุ้นอารมณ์ความต้องการทางเพศของผู้ชายได้6เสื้อผ้าฮิญาบจะต้องไม่มีส่วนคล้ายคลึงกับเสื้อผ้าของผู้ชายและจะต้องไม่มีการแต่งกายเลียนแบบผู้ชายจากรายงานจากท่านอบูฮุไรร์รได้กล่าวว่าท่านรอซูลสุลลัลวาลลอซัลลัมสาบแช่ง ผู้ชายที่เรียนแบบการแต่งกายของผู้หญิงและผู้หญิงที่แต่งกายในแบบของผู้ชาย 7. เสื้อผ้านั้นจะต้องไม่เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่เพื่อการโอ้อวดเสื้อผ้าที่มีราคาแพงเกินความจําเป็นและฟุ่มเฟือยมีฮะดีษอะไรงานว่าท่านรอซูลซลละอะลีวะซลัมได้กล่าวว่าใครที่ใส่เสื้อผ้าโชว์เพื่อการโอ้อวดเสื้อผ้าที่มีราคาแพงเกินความจําเป็นและเป็นการฟุ่มเฟือยในโลกดุนยาอัลลอฮ์จะสวมใส่เสื้อผ้า ที่ตกต่ำให้กับพวกเขาในวันเกียรมะหลังจากนั้นพระองค์ก็จะทรงให้ไฟลุกที่เสื้อผ้านั้นเงื่อนไขาการคลุมฮิยาบทั้งหมดที่กล่าวมานั้นอยู่ในรายละเอียดการคลุมฮิยาบที่ถูกต้องทั้งสิน้นซึ่งการคลุมฮิยาบเป็นบัญญัติที่ชัดเจนสตรีมุสลิมที่ไม่สวมผ้าคลุมศีรษะเปิดเผยศีรษะและหน้าอกก็ต้องขับว่าไม่ให้ความเคารพต่อคําสั่งของอัลลอฮฺสุบฮานาตาละหิบยาบไม่ได้ป้องกันภัยให้เราแค่โลกนี้แต่ยังป้องกันเราจากไฟนรกจงภูมิใจเถิด เมื่อคุณสวมใส่ผ้าคลุมฮิญาบและแต่งกายถูกต้องตามหลักศาสนาเพราะมันจะเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และเป็นเครื่องหมายของศาสนาที่บ่งบอกว่าคุณคือมุสลิม